เอาล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Sdorica อีกครั้งนะครับ แล้วเราก็อยู่กับการรีวิวตัวละคร Nigel SB นะครับว่า Enhance 2 แล้วมันดีขึ้นไหม มันน่าใช้หรือเปล่านะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวละครกันนะครับ ในส่วนของ stat ตัวละครนะครับ ก็คือการโจมตีอยู่ที่ 6,027 เลือดอยู่ที่ 42,199 และใช้ 10 orb ในการฟื้นคืนชีพนะครับ แล้วก็ Nigel เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งสีทองนะครับ ก็คือตำแหน่งหน้าสุด เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการอธิบาย skill กันนะครับ ในส่วนของ Advisor Skill นะครับ เมื่อเพื่อนในทีมใช้ skill ถ้าเป้าหมายมี debuff 3 stack นะครับ ผมจะเพิ่มความแรงเพิ่มขึ้น 50% แต่ถ้าเกิดว่า Enhance 2 มาแล้วเนี่ย จะลดเหลือแค่ 2 stack นะครับ แต่ว่าจะทำ damage เพิ่มขึ้นเป็น 70% ส่วน Passive Skill นะครับ จะ buff taunt ให้กับตัวเองตลอดเวลา และเมื่อโจมตีเป้าหมายที่มี debuff จะเพิ่มความแรงของ skill ตามจำนวน stack ที่เป้าหมายมีนะครับ ก็คือไล่ตั้งแต่ 1 2 3 ไป ก็จะเป็น 20% 40% และ 60% ถ้าเกิดว่า Enhance มาแล้วเนี่ย จะเพิ่มกลายเป็น 50% 70% และ 80% ตรงนี้เดี๋ยวเราขอคุยก่อนนิดนึงนะครับว่าเวลา Enhance 2 มาแล้วเนี่ย จะสังเกตได้ว่าการโจมตีเนี่ยจะแรงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับผม ต่อให้ debuff ที่ติดเป็น Exhaust ไม่ได้ติดเป็น vulnerability ซึ่งอันนั้นก็คือจะเป็นการลดเกราะทำให้อ่อนแอ เราจะโจมตีแรงขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าอย่างน้อยมี debuff เนี่ยติด stack สัก 2 เราก็แทบจะโจมตีใกล้เคียงกัน จริงๆต้องบอกว่ามากกว่าด้วยซ้ำมากกว่าติด debuff vulnerability อีก เพราะว่า 2 stack มันเพิ่มมาแค่ 60% แต่นี่เพิ่มไปถึง 70% นะครับ จะเยอะกว่า 10% และในส่วนของ skill ที่ 1 นะครับ โจมตีด้วยโจมตีตัวหน้าและมอบ Exhaust ให้ 2 stack นะครับ นาน 1 turn แต่ถ้าเกิดว่า Enhance 1 มาแล้วเนี่ย จะเพิ่มไปเป็น 2 turn นะครับ ส่วน skill 2 off นะครับ โจมตีศัตรูที่เลือก แล้ว Copy Debuff ตัวเองทั้งหมดที่ Nigel มีเนี่ย มอบให้กับศัตรูที่เลือก โดยจะให้ debuff จำนวนเป็น 3 stack นะครับ นาน 1 turn แต่ถ้าเกิดว่า Enhance 2 ขึ้นมาแล้วเนี่ย จะนาน 3 turn ส่วน skill ที่4เอ้ย skill ที่ 3 นะครับ ก็คือเป็น skill ulti ใช้สี off นะครับผม โจมตีตัวหน้าและมอบ Tear 3 stack นาน 1 turn แต่ถ้าเกิด Enhance 1 ขึ้นมาแล้วเนี่ย จะนานเป็น 2 turn เอาล่ะ ทีนี้มาเจาะเรื่อง skill กันนิดนึงนะครับ ในส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของ skill หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการโจมตีเนี่ยมันมีเพิ่มความแรงขึ้นมาด้วยนะครับจาก 3 ถ้าตอนนี้นะ ผมเวล70 แล้วก็ บวก อยู่ 15 นะครับ จะโจมตีปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 แต่ถ้าเกิดว่า enhance ขึ้นมาแล้วเนี่ย จะโจมตีกลายเป็น 9,000 ซึ่งแรงขึ้นมามากๆ ฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว ตัว Nigel เองเนี่ยถ้าสามารถออก skill หนึ่งได้ตลอดเวลาเนี่ยก็คือทั้งทำ damage ดีด้วย แล้วก็ช่วยลด damage ของศัตรูที่กำลังจะมาทำกับเราได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าตีติดกัน2 turn damage ที่จะเข้ามาหาเราก็จะลดไปถึง 90% เลยทีเดียว และเราก็จะได้ passive ที่ตีแรงขึ้นถึง 80% เข้ามาร่วมด้วยอีก ทำให้น่าสนใจมากๆนะครับผม แต่ว่า skill อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น skill 2 หรือ skill ulti การเพิ่มความแรงของ skill เองเนี่ย มันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้น มันไม่ได้แรงแบบ ตุ้มต้ามโอ้โหก้อนใหญ่มาเลยเหมือนกับ skill หนึ่งที่ buff ขึ้นมา แล้วก็ระยะเวลาหรือว่าการ trigger อื่นๆ มันดันไม่ได้น่าสนใจ คือ trigger อื่นๆเนี่ยไม่มีเลย ส่วนระยะเวลามันก็เพิ่มขึ้นจาก 1 เป็น 2 turn หรือ 1 เป็น 3 turn โอเค debuff อาจจะติดนานขึ้น แต่ว่าอย่าง ulti เนี่ย tear ที่ติดนานขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้น เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าการโจมตีโดยใช้ skill 1อยู่แล้วเนี่ย มันก็ทำให้ติด 3 stack ง่าย ๆ อยู่แล้ว และยิ่ง ulti แล้วเนี่ยใช้ 4 orb โดยที่เรียงกันเป็นสี่เหลี่ยมด้วย มันไม่ได้ใช้ง่ายขนาดนั้น แล้วก็การ enhance ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้การใช้ ulti นั้นอ่ะฟอร์มมันจะเปลี่ยนไปเป็นอิสระก็จริง แต่ทีนี้เนี่ย ผมมองดูแล้วว่า การ ให้มันติด stack tear เยอะๆเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นนะครับ หรือนอกจากว่าจริง ๆ แล้วต้องบอกว่า มันมีตัวที่น่าสนใจกว่าในการแจก tear แล้วมีผล ที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นเบยตาเอง คือ โอเคล่ะ อย่างน้อยก็คือมันตีแรงขึ้นก็จริงใช่ไหม แล้วทีนี้ยังไงต่อ คือข้อเสียที่มันมีไว้เปรียบเทียบกับตัวอื่นได้ เพราะว่ามันดันโจมตีเป็นเป้าเดี่ยว มันไม่ได้โจมตีหมู่เหมือนอย่างเบยตะนะครับ ที่ใช้ skill 2แล้วติด tear ปุ๊บ คนอื่นเข้ามาตีปุ๊บถ้าเกิด damage จาก tear แล้วลด damage ที่เกิดขึ้นมาอีกติด X has กันลืมล่ำอย่างเงี้ย มันเลยกลายเป็นว่าผมมองว่าตัว Nigel เองอ่ะ มันเหมาะกับเป็น damage เสริม ที่เกิดจากการ trigger skill อื่น ไม่ใช่สิ เกิดจากการ trigger จากการที่ เพื่อนในทีมบังคับให้เราใช้ skill มากกว่า หรือ ให้ไปอยู่ใน Advisor นะครับ ซึ่งการที่ไปอยู่ใน Advisor เนี่ย การติด debuff ที่เหลือแค่2 stack เนี่ย ทีมมันจะจัดง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มันมีตัวที่ทำให้ติด stack อะไรพวกเนี้ยค่อนข้างจะเยอะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างก่อนดีกว่า อย่างทีมแรกนะครับ เอาล่ะ ทีมนี้ก็จะประกอบไปด้วย Nigel SB นะครับ High SP รอ SP แล้วก็ยามิสุคินะครับผม คือจริงๆทีมเนี้ยมันมีข้อดีอยู่ก็คือเวลามันโดน debuff หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะไม่ติดนะครับผม แต่ข้อเสียเลยก็คือมันจะต้องรีบให้ไฮเนี่ยใช้ ulti ให้เร็ว เพราะว่ามันการ debuff ก็จริง แต่มันไม่ได้การ damage นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่มอนติด debuff แล้วเราสร้าง buff ได้ มันจะไม่เกิด damage ขึ้นกับตัวเราเองนะครับ ทีนี้ผมอยากเน้นอยากให้ point ไปทางที่รอมากกว่า เพราะว่า รอสามารถสร้าง damage ได้สูงกว่า Nigel นะครับ ถ้าเทียบกัน แต่ว่าอย่างน้อยเราควร point ไปสักครั้งหนึ่งเพื่อให้ Nigel เองเนี่ยติด buff War Cry ด้วยนะครับผม เราก็จะเล่นเป็นสไตล์นี้เป็นต้นฉะนั้นจริงๆแล้วทีมนี้ข้อเสียนะครับ เมื่อไหร่ที่หมด buff ก็คือ damage ก็จะเกิดทันที แต่ว่าการที่ยืนอยู่คู่กับตัว High SP แล้วเนี่ย มันมีระยะเวลาค่อนข้างนานของการคงอยู่ของ buff นะครับเอาละคร่าวๆทีมนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูทีมต่อมากันเลยดีกว่า
これくらいでビビってるのか？
เอาละครับ ในส่วนของทีมถัดมานะครับ แนะนำว่าทีมนี้ให้ point ไปที่ตัวเดียวเลยก็คือบาบานะครับผม เพราะว่าบาบาเนี่ยจะสร้าง debuff แล้วก็ buff ให้กับทีมตัวเองด้วย แล้วทีนี้พอมันสร้างแบบนั้นหมายความว่า Nigel จะติด debuff และสามารถใช้ skill 2 ได้เพื่อที่จะโยน debuff stack 3 stack เนี่ยให้กับมอน แต่ทีนี้จริงๆแล้วทีมเนี่ยตัวมันยังไม่ครบสักเท่าไหร่นะครับ คือตัวมันจริงๆมันควรที่จะมียานโบเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าโอกาสที่มันจะติด3 stack ของ Enhance เนี่ยมันสูงมาก มันจะทำให้มันเกิด skill ที่ออกไปได้เรื่อยๆนะครับผม แล้วมันจะประหยัด turn ในเรื่องของการใช้ skill 2ได้นะครับ คร่าวๆ ทีมก็จะประมาณนี้ แต่ทีมเนี้ย ข้อเสียนะครับก็คือโอเคมันสร้างเกาะได้ แต่ว่า มันโดน damage แรงอย่างที่เห็น และ 2 ก็คือ มัน heal ไม่ได้ ประมาณนี้คร่าวๆทีมจะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค ฉะนั้นระวังนิดนึงเรื่อง เจอมอนที่แจก debuff นะครับ เอาละครับทีมถัดมาทีมนี้ จะเป็น damage เสริมนะครับในส่วนของไนเจล แล้วก็ หลักๆเลยเนี่ยคือเหมือนกับว่าไนเจลถ้าอยู่ในทีมเนี้ยเหมือนช่วยให้ ทีมนั้นเขาเรียกอะไรนะ มีความถึกขึ้น นะครับ ก็คือจะไม่เกิด damage เลยในส่วนของ 2 ตัวหลังนะ แต่ว่าไนเจลยังรับ damage อยู่แต่รับค่อนข้างเบา เพราะว่า ไนเจลเนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงของ เขาเรียกอะไร ของ orb ในตัว Command Zone มาเลยไม่ได้รับ buff ที่เกิดขึ้น จาก Advisor Skill นะครับของ Ria MZ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ทีมนี้เนี่ย ไม่มี debuff เกิดขึ้นในไนเจล ฉะนั้นไนเจลก็จะมีความอึดส่วนหนึ่ง แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ ตัว skill 2เลย แล้วก็เราจะยัด เขาเรียกนะ ให้ ทิโนมุSP เป็นตัวทำ damage หลักนะครับผม damage ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม เพราะมันมี sup มีอะไรให้ด้วยนะครับ ทีมนี้จะค่อนข้างดีกว่าทีมอื่นนิดนึง เอาล่ะมาดูในส่วนของทีมที่หาตัวละครง่ายๆกันนะครับ ทีมนี้ก็จะมี คิตตี้ไอกับ คาราชิยุกิ มายืน ส่วน Advisor จริงๆเป็นตัว ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่า ตัวหลักๆมันมีแค่2ตัวที่ยืนอยู่ข้างบนแค่นั้นเอง ไม่ค่อยมีตัวอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องสักเท่าไหร่ ที่เลือกเอาตัวจาฮานมาเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ ตัวไนเจลเนี่ยมันมี taunt อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยมันเกิดโอกาสที่จะเกิดการใช้ ulti โดยที่ เกิดจากการสุ่มดวงล้วนๆเนี่ยมันก็ จะเกิดขึ้นค่อนข้างง่ายนะครับผม เอาละทีนี้ก็ไม่มีอะไรก็มีแค่ฮิว ฮิวยัดอะไรพวกเนี้ยแต่ที่แน่ๆก็คือทำให้ ตัว PTI ทำ แท็กให้หมด ศัตรูให้หมดก่อนนะครับแล้วมันจะแจก อะไรนะ ตัว vulnerability 3 stack ใน turn ที่ 3 ได้นะครับผม ทีนี้พอดูทรงแล้วคือ อยากยื้อทีมหน่อยก็เริ่มเปลี่ยนโหมดของชิวกิให้เริ่มฮิลขึ้น อะไรประมาณนี้ ก็คร่าวๆคือประมาณนี้แหละครับสำหรับทีมนี้ เอาล่ะในส่วนของทีมสุดท้ายนะครับก็คือจะให้ Nigel ไปอยู่ในส่วนของ Advisor จริงๆแล้วทีมนี้แนะนำว่าจะต้องมียานโบ SB ร่วมด้วยนะครับถึงจะเก่ง แล้วก็ผมจะให้ดูความแตกต่างนิดนึง เริ่มจากตัว Kitty Eye ก่อนนะครับการโจมตีธรรมดา ตอนแรกอยู่ที่ 8,036 ใช่ไหมครับพอเราโจมตีเสร็จปุ๊บก็ 8,036 แล้วปาแท็กออกไปเมื่อกี้มันประมาณ 5,000 นิดๆทีนี้พอเรามาดูในเรื่องของ ตอนนี้ ยังเป็น debuff อยู่แค่1เนาะฉะนั้นมันควรเป็น 8,036 เท่าเดิม แต่ว่า มันมี debuff เกิดขึ้นอยู่แล้วฉะนั้นมันจะเพิ่มความแรงขึ้นอีก 30% นะครับก็จะเป็นหมื่นกว่าๆแล้วก็ตัวแท็กเมื่อกี้ ก็ damage ก็จะขึ้นไปเท่าๆกัน แล้วพอตอนนี้มันอยู่เป็นเขาเรียกนะมันได้2 stack แล้ว มาดูความแรงที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเมื่อกี้หมื่นกว่าๆใช่ไหมมันควรที่จะเป็นประมาณ 12,000 แต่ดู damage ที่เกิดขึ้นครับ 18,000 damage มันค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียว และแท็กเมื่อกี้นี้ ก็เขาเรียกนะมันตกอยู่ที่ประมาณ 12,000 คราวนี้มันจะเกิด การโจมตี ขนาดนี้อยู่เรื่อยๆ นะครับแต่ทีนี้มาดูในส่วนข้อเสียนิดนึง คือ การ heal อย่างลิซ่า heal เบามากอยู่ที่ 3,857 ลิซ่าก็จะ heal เท่านี้เลยต่อให้ศัตรูติด debuff ยังไงก็แล้วแต่ ตามเข้า concept ของ Nigel แล้ว มันก็ไม่มีการบวกเพิ่มอะไรทั้งสิ้น ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าการ support ทีมจะค่อนข้าง ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการ มีตัวอื่นมา sup หน่อย อาจจะเป็นตัวที่ดีกว่านี้ก็ได้อาจจะให้ทีมมันน่าใช้ขึ้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วข้อดีของการเอาลิซ่ามาก็คือตัวลิซ่าเองเนี่ยมันสามารถ enhance ให้กับทีมได้ มันจะทำให้การ heal เนี่ยมันไม่ได้เบาจนเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าเลือกตัวอื่นมาที่ มันไม่ได้ buff ด้วยมันมีแต่ heal อย่างเดียว เนี่ยแหละครับ มันจะเป็นข้อเสียที่หนักจริงๆ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือคานูล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคานูล่าเวลาที่ โจมตีนะครับ ถ้าเกิดว่ามี enhance เนี่ย มันจะโจมตีหมู่ และทำให้เกิด X has ขึ้นกับทุกๆตัว แล้วถ้าสมมติว่ายิ่งมีจำนวนมอนเยอะๆ เข้ามาตีเยอะ โอกาสติด3 stack มันก็ยิ่งสูง ทำให้ damage ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเข้ากับไนเจลได้ดี นะครับผม เอาละ เดี๋ยวเราจะปิด job กัน แล้วก็จะไปที่สรุปกันดีกว่านะครับ
マントが汚れちまったぜ。
เอาละครับ ในส่วนของการสรุปตัวไนเจลนะครับ จริงๆผมมองว่า ถ้า Enhance 2 อ่ะ มันมีตัวอื่นที่น่าใช้กว่า ใช้ง่ายกว่าเยอะ แล้วเรื่องAdvisor Enhance 2 มาแล้วเนี่ย ถือว่า damage ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเยอะที่สุดเลยนะครับ เป็น Advisor ที่บวก damage เยอะที่สุดก็คือ 70% ตัวที่รองลงมาเนี่ยจะเป็น Frederica SB นะครับ ก็คือจะเพิ่ม damage อยู่ที่ 60% ใน turn ของศัตรู หมายความว่า เมื่อไหร่ที่ศัตรูโจมตีมาปุ๊บแล้วเราโจมตีกลับ อันนี้ก็คืออยู่ใน turn ของศัตรู แต่เราจะโจมตีแรงขึ้น 60% อันนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 60% นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ง่ายกว่านั้นมันก็ลดหลั่นลงมาเหลือประมาณ 40% ฉะนั้นเนี่ยตัวไนเจลเองเนี่ย 70% ถือว่าเยอะมาก แต่ก็อย่างว่าแหละข้อเสียมันก็คือ มันทำได้แค่ทำ damage ใส่ศัตรูที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง แต่ว่า sup ตัวเองอ่ะมันไม่ได้ดี จะสร้างเกราะจะ heal อะไรพวกนี้มันก็จะน้อย มันไม่ได้เพิ่มความแรง มันไม่ได้เพิ่มตามไปด้วย ไม่เหมือนกับ การเพิ่มอย่างอื่น นะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า เอา Dagger มาบอกว่าเพิ่มความแรงของ skill ขึ้นของตำแหน่งดำเนี่ย 30% ก็หมายความว่าตำแหน่งดำไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ช่วงไหนก็คือเพิ่มขึ้นเลย 30% ตรงๆ อย่างเงี้ยมันใช้ง่าย แล้วก็ ในส่วนของการ ใช้ skill 2 เองที่แบบปา debuff ไปใส่เขา ถ้าตัวเองไม่ติด debuff มันก็แค่การโจมตีธรรมดาทั่วไป ไม่ได้มีอะไรเลย และก็ ในส่วนของ skill 1โอเค อันนี้น่าสนใจคือมันแรงขึ้นเยอะนะครับดังนั้นผมเลยมองว่ามันเป็น ตัว sup damage มากกว่าไม่ใช่ sup damage ดิต้องบอกว่าเป็น damage เสริม ซึ่ง มันมีตัวอื่นที่ดีกว่า เอางั้นดีกว่า ผมเลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย Nigel Enhance 2 มาไม่ได้ว้าวขนาดนั้น ซึ่งถามว่าลง WT ได้ไหม ก็ ไม่นะ ผมว่าไม่ ก็คือมันต้องเป็นเหมือนกับว่าเป็นด่านที่เหมาะที่จะเอาตัวนี้ลงอยู่แล้ว แล้วค่อยเอาลง ฉะนั้น enhance หรือไม่ enhance ไม่ต่างกัน นะครับ และตัวละครที่เหมาะที่จะมาเล่นด้วยจริงๆ ก็คือเป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะ fix นิดหนึ่งมันดิ้นยากอะสำหรับ Nigel อะแต่ถ้าเกิดว่าเอามาเป็น advisor เนี่ยมันค่อนข้างจะหลากหลายมากขึ้นนะครับ แต่ก็ ไม่พ้น Kitty Eye ที่ผมแนะนำเพราะว่ามันทำให้เกิด debuff ง่ายสุดละตัวนั้น ถ้าบอกว่ามันไม่มีตัวอื่นเลยนะที่จะให้อัพเนี่ย แต่ผมมองว่า เก็บไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่า Memory Pearl มันไม่ได้หาง่ายนะ แล้วถ้าเกิดว่าสายฟรีเลยนะ Memory Pearl มันไม่ได้หาง่าย มันต้องเก็บ ทำ quest ไม่ใช่ ทั้งลงอีเวนต์อีเวนต์กว่าจะได้ แล้วถ้าเกิดว่ายังแข่ง WT ไม่สู้เขาอย่างเงี้ย โอกาสที่จะได้ Memory Pearl มาใช้ก็ยากนะครับ ดังนั้นจริงๆแล้ว Nigel สำหรับผมนะ ผมว่า ไม่จำเป็น คือไม่ใช่ไม่จำเป็น ไม่อัพจะดีกว่า ไปอัพตัวอื่น ถ้าเกิดว่าอัพตัวอื่นไป คือตัวที่สำคัญสำคัญอะอัพไปแล้ว แล้วจะกลับมาอัพ Nigel ก็ได้นะครับผม คือเหมือนกับว่าถ้าอัพก็คือ ทำให้ combo มันมีอะไรมากขึ้นเฉยๆ เท่านั้นเอง นะครับ เอาละสำหรับวันนี้ก็ น่าจะมีเท่านี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอยากจะถามเนี่ย ก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่คอมเมนต์ได้เลย หรือเข้าไป ถามในเพจก็ได้นะครับผม จะมีลิงก์อยู่ที่ description อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม